ถ้าเพิ่นเป็นจั่งซั้นเป็นบ่เซาจักเทื่อ ข้อยว่าเพิ่นอาจจะเป็นเกี่ยวกับมดลูกเพิ่น
อืม
เพิ่นเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่าเอื้อย ยังเป็นเด็กน้อยอะคือเป็นไปทั่วทีป
อืม
เป็นผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าเป็น เป็น อั่น อิหยังมะเร็งปากมดลูกนี่ล่ะ ถ้าเป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าน่ะ
อ้าวพี่น้องเนาะยังโอ่งแห้งคือเก่าคือเดิม เพราะว่ารอฝนตั้งแต่วานนี้ยังบ่ทันตกพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้กำลังเงียบๆเงียบๆเอากลับทักทายสบายดีคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะเปิดภาพมาวันนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องใบเตยคือเก่าพี่น้องเอ้ยแก๊กๆกักๆอยู่ผู้มียังรีบรอรีบรออยู่นี่บ่ฮะป้าตะมาเหสีข่อยยังบ่ได้ไปไสบ่นี่
ไปมากิน
ไปไส
มันวินหัวอยากมามาเล่นเงินหมู่
อืมสบายดี
เออหมู่สิไปชวนดำนาเพิ่นว่าทางเมืองพ้นบ่ก่อนฝนฝนตกบ่ได้ไปแล้วว่ะ
สบายดีป้าลุงนี่ล่ะ
สบายดี
อืมหมู่ชวนไปดำนา
แต่มันไกล
อยู่ไส
บ่มีรถเลยบ่ได้ไป
โอ้มานั่งลงโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> อยู่ไสดำนาคือไกลแท้ว่าบ่มีรถ
หมู่บ่บอก
หึ
หมู่บ่บอกหมู่ก็บ่ได้ไปละมันไกลคือกัน
หมู่ก็บ่ได้ไป
แล้วก็พากันนอนอันนี้
อืมอ้าวกินแล้วข้าวมื้อนี้
ยัง
ยังอือเอ้ยว่าสิมากินข้าวเที่ยงอยู่พี่ซ้ำหุงอยู่บ่ซะข้าวน่ะ
ยังซ้ำพอหุงผัดบัดนี้มันอยากร้อนๆแหน่ยามมันบูดเลยบ่ได้หุง
อืมข้าวเขาบ่ได้กินซ้ำ
ยังบ่อยาก
อืมแม่นใส่ตันแล้วไปจักบ่
<laughs>
<laughs> มีหยังอันเก็บคือมัดผ้าผูกข้อผูกแขนใส่ไว้นั่น
บ่กระแจเราย้านมันเหี่ย
ป๊านคือห้อยใส่ในนั้น
ย้านมันเหี่ยก็เลยไปไว้เพราะว่าเรามักลืมง่ายเดะ
อื ม บ่
เวลางมกิ๊บมันก็เห็นโลด
อืมอืมๆจบแล้วก็บ่ได้ไปซ้ำมื้อนี้อยู่เรือน
มันไกลโพด
ก็ได้ชุดมาแต่ไสคืองามแท้
อันนี้เอามาแต่สวรรค์
เพิ่นเอาให้บ่อืมรถไผซะนี่ล่ะ
บ่รู้อยู่แต่ในเรือนเขาออกมาเราก็ยังตกใจเอารถไผเราว่ะ
เอื้อยคิดว่าป๊าว่า ตกใจคิดว่าน้องใบเตยไปแล้วบ่จักนี่ว่าแต่ว่าเพิ่นเอารถมาใส่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพู้เนาะ
รถเรือนตัวนี้บ่จักเราก็บ่รู้
<coughs> โดยก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายพี่น้องเนาะเรื่องอ่าอ่าเว้าแจ้งๆเลยซะเนาะเนาะพี่น้องบ่อ้อมค้อมเรื่องประจำเดือนพี่น้องเนาะทางน้องใบเตยเฮา อ่าหลายคนก็ว่าอ่าบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นเนาะว่าจะ
หาก็หยุดคืนนี้
อารมณ์เจ้าแปรปรวนว่าซั่นและทางแม่เจ้าโทรมาหาอยู่บ่
โต เลาว่าบ่แม่นเป็นมะเร็งปากมดลูกบ่
และ
เราก็ตกใจละ ว่าไป
อ่าพอดีเพิ่นก็แชตมาหาสาวมุกดาคือกันเนาะเพิ่นว่าน้องเตยหากะอายุส่ำนี้เป็นหยังคือเป็นรอบเดือนหลายเทื่อแท้เพิ่นว่าก็ส่ำว่าเดือนที่แล้วนี่น่ะรู้สึกว่าสองพี่น้องเนาะแล้วมันตกมาเป็นเดือนใหม่แล้วแล้วบัดนี้มันเป็นต้นเดือนเลยแม่นบ่กี้นี่หั้นมันเป็นท้ายเดือนนะพี่น้องมันห่างกันบ่ได้พอฮอดสิบมื้อซ้ำเนาะอ่า
สบายดีละ
สบายดี
ก็เลยว่าอั่นเอ้าก็เลยตีแบบเดือนที่แล้วน่ะเป็นสองเดือนนี้น่ะเป็นสามเอ้ยเป็นหนึ่ง
แม่เราเว้า คืนนี้แม่เราปีนมาเว้ากับอันโตว่ามะเร็งปากมดลูก เราก็ย้านแหน่ละเราก็
มันมันแม่นบ่สะปะมะลูกนะมันสิเลือดออกบ่ตุดบ่
อ่า
บ่รู้นำเลา มีแต่เลาเว้าให้ฟังว่าคันเป็นมะเร็งปากมดลูกเราได้ไปผ่าตัดเด้อว่ะ คันเราเว้าว่าผ่าตัดแล้วไผสิเบิ่งเรา เราผัดอยู่ตัวคนเดียว เราก็ว่าแบบนี้ <laughs> อยากย้านแหน่แหละแบบนี้
จะโทรเอาเงินมาแต่ไสไปผ่าตัดก่อน
ไปเว้าเรื่องอันเรื่องยากเด้บัดนี้
แม่ แม่เราเว้าอันนี้นะ
เงินที่แล้วบาดนี้มันเป็นใหญ่บาด
คือแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าทางแม่น้องใบเตยนี่เบิ่งเดี๋ยวสิเอาคลิปเสียงให้ฟังเนาะ
อืม
ที่เพิ่นส่งเสียงมาเมื่อคืนนี้เพิ่นก็มาถามสาวมุกดาหั้นนะพี่น้อง
มื้อเช้านี้ก็แชตมายาวเหยียดเลย อย่าแชตมาแต่กลางคืนบ่จัก
บ่
เราพังจนลอยคอคอเรา
บ่
เออโตเนาะคือบ่โทรหากันเนาะ
โทรบ่ได้เลาเว้า
เป็นอะไร
เลาว่าบ่มักโทร คันแชตแบบแบบอัดเสียงนี่ได้อยู่เลาเว้า
ก็เราบ่ว่างนะเบิ่ง
อ๋อ ไปเฮ็ดงานกลางคืนนำบ่ล่ะ
บ่รู้ มีแต่เลาเว้าคันแชตหาได้อยู่เลาเว้า
อื
เด้
ม
เอื้อยน้องเตยเพิ่นเป็นประจำเดือน เดือนหนึ่งเพิ่นเป็นจักเทื่อเอื้อย ข้อยได้ยินในคลิป ถ้าเพิ่นเป็นจั่งซั้นเป็นบ่เซาจักเทื่อ ข้อยว่าเพิ่นอาจจะเป็นเกี่ยวกับมดลูกเพิ่น
อืม
เพิ่นเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่าเอื้อย ยังเป็นเด็กน้อยอะคือเป็นไปทั่วทีป
อืม
เป็นผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าเป็น เป็น อั่น อิหยังมะเร็งปากมดลูกนี่ล่ะ ถ้าเป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าน่ะ
อืม
ยังเด็กน้อยอยู่เนาะเอื้อยเนาะ เออ ข้อยว่าถ้าเพิ่นเป็นมะเร็งปากมดลูกต้องตัดมดลูก ข้อยว่า แล้วก็สิบ่มีลูกเลยจนเฒ่า
อืม
ไปว่าเฒ่าแล้วตอนสิ้นลมหายใจก็บ่มีเด้อ <laughs>
อันนี้คือในทางแม่น้องใบเตยคิดว่าน้องใบเตยเป็นมะเร็งปากมดลูกเนาะพี่น้องเนาะ
เออ อืม
แต่ทาง เอฟ ซี เพิ่นนี่เพิ่นว่าอ่าอีกส่วนหนึ่งนี่เป็นนำอารมณ์ของน้องเองว่าซั่นเนาะอารมณ์แปรปรวนอารมณ์หงุดหงิดและแบบ
ฮ้อนรนจังซี่บ่
แม่นเบิ่งสังเกตเบิ่งน้องก็แบบเป็นคนหงุดหงิดง่ายหั้นนะสาวนวลแบบหยังก็แบบโอ้ว่าอิหยังซี้นะ
เออถามความรู้สึกน้องช่วงนี้เครียดบ่
บ่ปานใด
ฮะ บ่ปานใด
อืม
เครียดยังหนักสุด
มันเริ่มไคแหน่แล้ว
ใครในแล้ว
แต่เวลาเจ้ารอบเดือนมานี่เป็นแฮงบ่อีหล่ะ
แบบว่าคันอันนั้นเราสิบอกตามตรงโลด คันเลือดเรามายามใดแล้วเรามักโมโห
อ่า
อ๋อแต่เก่าเลือดมาได้แฮงบ่โมโหแต่เก่าเลือดก่อนเลือดสิมาจั่งโมโห
แม่น
อ่า
งุน
อยู่ซื่อก็โมโหบ่
แบบว่าคันเลือดเรามาแล้วไผมากวนแล้วเรามักหงุดหงิดหั้นนะ
เออแบบอารมณ์แปรปรวนเนาะ
อืมสิแม่นความเพิ่นว่าแล้วซะ
อืม เออๆ
แต่ก็บ่แน่ชัดเจนเนาะ
แม่นแต
ต้องไปหาหม่อ
เอฟ ซี เพิ่นว่าก็น่าจะบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นก็มีแต่ว่าวิธีเดียวแหละฟังไป <laughs> ว่าเดือนนี้อ่ะลองเบิ่งเดือนนี้หั้นน้องน้องเตยเป็นอยู่ว่าช่วงประมาณที่สิบเนาะแม่นแล้วบัดนี้สิ
หากะวิดคืนนี้
อ่าแล้วสิวันที่หยังอีกเป็นอีกบัดนี้อ่ะลองเบิ่งอีกบัดนี้เนาะ
อืม ถ้าเป็นแบบนี้นะก็คือว่าบ่ปกติแล้ว
แม่นคันยังอีกประมาณสี่ห้ามื้อหรือว่าสิบมื้อมานี่มันก็บ่แม่นแล้วเนาะเดือนหนึ่งมาสองสามเทื่อบัดนี้เนาะส่วนหลายผู้บางคนมาสองเทื่อนี่จะต้นเดือนท้ายเดือนเนาะส่วนหลายประมาณนี้
แต่แม่เราก็งงอยู่แม่นบ่เป็นสาวแท้ๆยังเป็นประจำเดือนสองเทื่อสามเทื่อแล้วว่ะ
อืม
มันมาเทื่อนี้มันบ่ได้แรง
บ่ได้เจ็บท้องน้อยท้องหยังบ่
มามันบ่ได้เจ็บหยังเลยมารอบที่สามนี่
มันเป็นปกติแม่นบ่
ปกติแบบเรากำลังสิลงไปเล่นเรือนหมู่เพราะว่าเต็มขา
โอ้ย
อยู่นิ่งๆนี่กว่าเช็ดอย่างนี
คัน
้
ขี้เลื่อนขึ้นอะนะ
ร้อนร้อนมุดมัดร้อน
ขี้กาขึ้นนะไปจัง
หือ
อ้าวยันว่าเนาะก็งอกแงกอยู่
<laughs> บ่แม่น
ปกติปกติ
เป็นเผ็ด
เออ
คิดไปไกลแล้วเพิ่นก็โอ้ยว่าอั่นถ้าผ่าตัดแด่ไผสิเบิ่งเฮา
แล้วก็ย้านอยู่นั่นแหละ
โอ้
และทางแม่น้องใบเตยนี่เพิ่นแนะนำให้กินยาพื้นเมืองเนาะพี่น้องแต่คือล่าสุดนี่เราบ่ฮู้ว่าอาการทางน้องเพิ่นเป็นหยังกันแท้มันก็เลยบ่ฮู้ว่าเราสิ
ย อืม
เรา
ปัวแบบใดเนาะ
เราเพิ่น
อ่าถ้าว่าเบื้องต้นเราไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะอ่ามดลูกเป็นแบบนั้นมดลูกหย่อนมดลูกยานเออเป็นไปแบบนั้นนะเรายังว่าซอกหาวิธีปัวเนาะยาพื้นเมืองบ่หรือว่าจั่งใดก็ว่ากันไปเนาะแต่นี่คือเราบ่ฮู้อ่า
บ่จักสาเหตุ บ่รู้สาเหตุ
สาเหตุนี่แหละพี่ ก็เลยบ่ฮู้ว่าจักสิปัวแบบใด <laughs> ก็มีแต่เบิ่งอาการไปเนาะ
กินไปก็ก็ย้านไปเป็นไปทางอื่นอีกเนาะ
แม่น
อืมแต่
คันบ่เป็นมินนี่ยังว่าตกใจเนาะนี่มันมินมาเรื่อยบัดแฮ่งตกใจซ้ำบ่
อืม
เออ
แต่ทางน้องก็บ่ได้ผิดปกติในร่างกายติล่ะ
คืนนี้พออยู่ได้ คืนนี้เราผัด คืนนี้มันคุมให้เรานอนหาแปดโมง คืนนี้เราผัดยังบ่อยากนอน
มันยังคุมให้เจ้านอน
คืนนี้แหละมันอยากนอนแรงคืนนี้ก็
อื
ว่าสิ
อืมมันคุ้ม
มนึก เนาะนึกว่ามีแนวมีหยังให้
ข้อยเลยคิดว่า
แบบ
คุมให้
เออ
มัน
เจ้าของนอน
แม่นมีแนวคุมเรานี่
หั้นน่ะ
คืน
เอ้า
นั่นแหละ
อิหยังคุมบัด
บ่รู้ กำลังสิโทรหาอ้ายเพิ่นว่า เบิ่งโทรศัพท์ไปโทรศัพท์มาหลับทาคาโทรศัพท์เลยโทรศัพท์
อืม
โอ
ก็เปิดอยู่
บ่แม่น้ย้านที่เอื้อยคู่ไปจักนี่บ่
<laughs> โอ้บ่แม่น
อืม
กำลังสิไป
ยันจิตร้อน
อืม
หลิ้น
<laughs>
เว้าหลายจะว่าจิตร้อนนะพี่น้องเนาะ
อยู่เรือนหมู่แต่หมู่หั้นพากินอันนั้น เลยเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วมันหลับ
อืม
อืม
เนาะตื่นจักโมงบัดนี้
สามโมงสามโมงผัดได้ตื่นหัวเมื่อผัดเอ้าคืออยู่เรือนหมู่ได้วะ
สามโมงเช้าปาโต อืม
แล้วก็ย่างมาเรือนตัวเอง
เอ้า เจ้าบ่ได้นอนเรือนเจ้าของบ่นี่น่ะ
คืนบ่ได้นอนคืนนี้
นอนเรือนหมู่
หมู่มันไปหลิ้นเด้ผัดลงไปหลับ
อืม
โอ้คักเนาะ
บัดแนมเบิ่งเห็นผู้ชายนอนคุลุคุโลอยู่ผู้หญิงสามคนหนึ่งอุ้ยว่ะมาเบิ่งกระโตใครแน่วะ
ผู้ชายไผผู้ชาย
เขาบ่อันนั้นนอกอยู่นี่เป็นหมู่ เขามาหลิ้นนำ
อืม
ให้เพิ่นเบิ่งฮะผู้ชายเพิ่นนอนใกล้กันแท้วะเฮาว่า แล้วตื่นมาเบิ่งโมงสามโมงกว่าแล้ว
เบิ่งได้เนาะผู้หญิงกับผู้ชายนี่ไผพาบวกกับไผพาลบนี่
อืม หมอนี่ อยากไปแต่นั่นอัน เจ้าบ่ย้านบ่
เฮาบ่ไปกับหมู่มานำ จูงแขนเฮาไปอยู่
อ้าวไผอยากนำก็หยังก็อย่านะข้อยสินอนนี่ข้อยสิอยู่เรือนนี่
ไปก็บ่อันนั้นเป็นหมู่ตัวเองบัดก็ด่ากันผิดกัน
เกรงใจ
เกรงใจผัดบ่ไปก็
เว้าแล้วก็เอาใจหมู่นะ อ่า
อืม
ถ้าบ่ไปว่าย้านหมู่เสียใจบ่
แม่น
เบิ่งแน่เนาะ เอฟ ซี ยังว่าอยู่ว่าไปสลอดสะแลดเทื่อไปนำผู้สอกผู้ชายผัดย้านเขาบ่หวังดีหั้นแหละกับเจ้าน่ะ
ผู้ชายนั้นบ่ค่อยปานใดเฮาค่ะขนาดอันนี้ชวนไปโรงหมอเราก็ยังบ่อยากไปแล้วเรา
อืม
เปื้อนเฮิงปานใด
บ่เลิง แต่โดนแล้วแต่ตอนผู้เราช่วงเรามาใหม่ๆพู้น
โอ
อืม
ตอนเราเจ็บท้องเราชวนไปเราบ่ไปเราก็ซื้อยามาให้
้
อืม
อืม อืมเนาะ แต่เว้าไปตรวจนี่ก็คือเว้าได้พาไปมื้อนั้นก็บัดคือบ่เห็นอาการว่านี่นั่น งงแน่ข้อยก็ได้ กวดมานี่ก็บ่ได้โดนปานใด
ตื่นเช้ามาเพิ่นเห็นบ่หึเป็นไผอีกเฮาว่า
เอ้าคันบ่เป็นหยังดอกเนาะก็มีแต่ว่าลุ้นไปนำกันเนาะ
อืม ฟังมึงอีกรอบเนาะ
แม่นพังเบิ่งเดือนนี้คันคือว่ายังมาแบบ อันนี้อยู่มันก็อยากบ่อยากแม่นแล้วเนาะ
เดือนนี้เปลืองแรงบ่ได้เปลืองนำหยัง
อือฮึ
เปลืองหยังซั่นน่ะ
เปลืองผ้า
โอ้
แล้วเขาสิว่าเป็นโรงแรงและเป็นเรื่อยหลายเนาะ
อืม แต่ว่าคันเป็นนี่ย่อยแข้งย่อยขาบ่ล่ะเว้าขอโทษนำเนาะพี่น้องเอ้ย หึ แฮงปานนั้นบ่ บ่แฮง
ค่ะตอนตอนเราอยู่ศูนย์หั้นแรง
อืม
ผ้า กลางคืนกลางวันบ่ได้อยู่สอดเบิดเลย
อืม
อืมอันนี้บัด
อันนั้นบ่ได้สอด
อันนี้มัน
รีบัดบ่แฮง
มันมาเรื่อยเด้
อืม
มาแบบกะปิดกะปอยนะเบิ่งนี่
เป็นช่วง
อืม
จักสิว่าจั่งใดเนาะใบเตยเอ้ย
เบิ่งคนคือสิแข็งแรงเนาะเบิ่ง
อืม
คือสิเฮ็ดเวียกก็บุบบ่ำบุบบ่ำเบิ่งดูร่างกายหุ่นฮอยแบบเหือไหลไขย้อยน่ะนั่งอยู่ซื่อ
อืม มักมีเหือเนาะ
อืม
เฮ็ดได้เรื่องอ้ายโทรดิ้นนำกันอยู่บ่คุมื้อนี้
คืนนี้โทรแต่มันหั้นบ่มีเน็ตระระวัง
อ๋อ เออไผบ่
อืม
เน็ตบ่แรง
มีเน็ต เจ้า
แม่อ้ายเรา
โอ้เราเงินเดือนยังบ่ออกเนาะบากก็บ่เรา
เจ้าบ่ส่งขูดให้เลาแหน่เฮ้ยบัตรหลายใบอยู่
<laughs> อืม
เราก็ใช้ Wi-Fi อยู่นะ
โอ๊ย
โอ้ใช้ Wi-Fi
อ้ายคือว่าเน็ตบ่มีซะ
เราว่าสัญญาณเราบ่แรงทางเราหั้น
อ๋อแล้วเจ้าเป็นจั่งใดซะทางเจ้าน่ะบัตรแม่นเบิดแล้วบ่
ยัง
อืมเบิดก็อดกินนะบัดนี้ถ้าอ้ายมาพู้นแหล้วบัด
<laughs>
เนาะ
ก็รอเงินเดือนออกที่เราก็ได้จักสิได้ส่ำใดเราก็ได้เพิ่งน้องเด้เงินเดือนอ้ายยังบ่ออกอ่าอันนี้ให้ข้อยเด้อนั่นให้ข้อยเด้อ
อ้าวก็เราว่าว่าสั่งเอา
มีแต่แนวอยากได้ฮะ
เราว่าอยากได้ก็บอกอ้ายมาแล้วแหมว่ะ
โอ้ยอ้ายก็ตากก็บ่ก็บ่ได้สามุกเอ้ย
ในใจก็บ่อยากกล้าบ่กล้าปานใดล่ะในใจก็
คล้ายๆแบบว่าในถุงแล้วนี่ เอาเงินพายไว้อยู่นะแล้วบ่เอาใจน้องแล้วนะความคิดเนาะ
อื ม
อ่าว่าความหวังให้น้องนะว่าอยากได้หยังเว้ามาอ้ายผู้นี้สิสามารถหามาให้ได้นะ <laughs> ประมาณนี้ <laughs> แม่นบ่ใบเตยเอ้ย
ถ้าเรามีโทรศัพท์เราว่าบัตรก็สิซื้อเป็นโหลมาให้เรา
อื
อ๋อบ้านเมืองข้อย
ม
เราสิซื้อเป็นพวงไปให้โลดเราว่า
แฮ่งบ่ได้เฮ็ดหยังข้อยมื้อนี้นอนดิ้นแต่ TikTok YouTube
เออ เราเอาใจน้องสาวเราเด้
อืม
แต่ก็รอรอพังรอรุ่นเนาะว่าอ้ายสิได้สมสมรังว่าบ่
<laughs> มันมาถึงขวดน้ำตุกเดียวมาพอแรงเด้อเตย
เออ <laughs>
<laughs> เงินอ้ายใช้หนี้บ่ได้พอแรงแล้วว่ะ
เออสมรังว่ากับน้องอยู่บ่
แล้วก็เตะเป็นหนี้ว่าซั่นเนาะ
อืมเป็นหนี้เท่าไหร่ก็มื้อน่ะเนาะอีหล่ะ
จักลืมแล้ว
คือว่าสี่ห้าแสนบ่ได้เนาะ
ประมาณนั้น
อืมเซ็นกับข้าวกับน้ำกินอีกเราก็ได้
แต่ทางแม่นี่ตั้งแต่เพิ่นแอดเฟซใหม่มานี่ยังบ่ทันได้โทรเทื่อแม่นบ่
หักแชตโอ้ยเราแชตหำน้อยเดียวเราแชตมาหายาวเลย
อ
อืม
ตื่นื
ม
แต่แต่เพิ่นมีเวียกหยังซะว่าอยากคุยนำเอื้อยซะเมื่อคืนนี่
เช้ามาป๊าจนขี้คร้านพัง หั้น
คุยเรื่องเจ้าบ่
แม่น
โอ้ข้อยก็เลิกแล้วข้อยก็เลยบ่อันนั้นหั้นนะ
อืม
ยันว่าเอ้ามันรบกวนแม่เจ้าซะมันเลิกแล้วว่ะ
อัน ทางข้อยก็เว้าอยู่ว่าคันมีเงินยังว่าอยากพาน้องเพิ่นไปหาหมอเบิ่งว่า
อืม อืม
แต่เลาว่าก็ชอกหาวิธีอื่นได้บ่ล่ะคือแม่ก็ยังบ่มีเงินเลาว่า
อืม
บัดนี้ข้อยก็เลยว่าชอกหาวิธีก็ แบบใดข้อยว่า เลาก็เลยว่าให้กินยาพื้นเมืองพื้นหยังแบบรากไม้รากยาซี้นะสาวนวล
ยาน่าต้านเลือดสิบ่
บัดนี้ บ่แบบยาพื้นเมืองแบบปัวไปเกี่ยวกับมดลูกจั่งซี้นะ
ปัวภายใน อืม
บัดนี้เราผัดบ่รู้ว่าน้องเพิ่นเป็นหยังเนาะ
อืม
ก็เลยบ่รู้จักสิปัวแบบใด
เฮาเพิ่นบ่อยากไปทั่วทีป
อืม
จั่งใดเราก็บ่ได้ถามพวกอันเพิ่นขายยาเนาะว่าวัยรุ่นรุ่นใหม่นี่เป็นประจำเดือนมาบ่ปกตินี่มียาหยังเก็บ
บ่แม่นมาบ่ปกติ
ปัวบ่นี่นะ ฮะ
แต่ต้องว่ามาผิดปกติ
บ่
เออบ่ปกติคือรอบเดือนมาแบบเคยมาแล้วมันบ่มา อันนี้มันผิดปกติแบบว่ามันมันมาเรื่อยโพดนะ
ซั้นบ่
เออ
อ่านั่นแหละมันผิดนั่นแหละ
แต่ไคดอกบ่ได้น่วงบ่ได้หยังเนาะ
เมื่อคืนนี้ฝันว่าเขามาลักจอบถ่านลุกจนลุกทั้งหงายเลยเฮา
อื
เฮา
มมันก็สิแม่นหั้นแหล้วไว้เป็นจังปางอยู่
จมไปได้แล้ว
ไว้อยู่หัวกระไดซ้ำบัดนี้
อืม
บ่อนเก่าบ่อนเดิม
ออกมายังเห็นอยู่ใครแน่ซะคือความพันซะ
อืม
<laughs> เฮาก็เว้าเมื่อคืนนี้
อื ม
ฝันขนาต้องเอาสอบถ่านไปนอนข้างนำกอดไว้โลด
<laughs> ตื่นขึ้นมาพอดีหน้าดำ
อย่าไปหอมมันเด้เนาะ
อืม
คิดว่านอนกอดผู้บ่าวอยู่ <laughs> หอมสอบถ่านไว้
กินข้าวกับหยัง
ยัง
อ้าวฮะ
ยัง
ยังบ่ได้กินแต่เช้ามานี่
ใส่ตันน่ะนะข้อยเบิ่ง
ป๊าปะโถหมักโมหมักแตงตอนนี้มันสิบสองโมงเกือบบ่ายโมงแล้วไปเฮ็ดหยังอยู่กะละกะเลาะแท้
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ท้องหั้นนะอยู่ได้จั่งใดล่ะบัดนี้
ใส่ตันใส่ตัน
โอ้สงสัยน้อง
เป็นไส้ เป็นไส้หมูตัน
ชินแล้วนี่
ไส้หมูตันแล
แต่น้อ้งก็ตุ้ยรุยพี่อยู่ได้เนาะเต็มมารุยอยู่ล่ะเต็มคือเก่า
วน้องเตยค่ะ อืม อืมเป็นหยังยังงามคือกันจังลดหุ่นดีละ
คัน กลางคืนหามักคันในข้างนี่
มันบ่แม่นคันดอก
แม่นขี้กะขึ้นไปจักเอ้ยว่ะ
บ่แม่น
บ่แม่นสมุก
ฮะ
มันบ่แม่นคันนิสัยตัวเป็นแบบนั้น
อันนี้ <laughs> พอทันแล้วก็บึ้มกัน
<laughs>
โอ้โห
มันเคยเขาเอิ้นว่ามันหยามมันเชินชินโตตัวเองแล้วบ่เฮ็ดบ่ได้อยู่นิ่งบ่ได้ใจจะขาดแม่นบ่อ่า
โอ้ยบาดเมืองเลย
อะอยู่นิ่งอะแต่อยู่นิ่งได้สิจ้างเงินได้นี่อยู่นิ่ง
เฮ้ยหนึ่งสองสามเฮ้
อ่าเห็นบ่เงินก็บ่เอาเห็นบ่อยู่นิ่งบ่ได้
ย หาจะฝืนจะตันค่ะแล้วบาด
อ่า มันยังอีกสะอีกเคียงอะนะตุ่มบ่คันบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยใบเตยเว้าไปเรื่อยๆใบเตยนี่
อืม
บ่ยอม <laughs> บ่ยอมรับตัวเองอีนะว่าตัวเองเป็น่แบบใด
บ บ่เป็นบุคลิกของนาง
อืม อืมคันอยู่ไสเกาอยู่หั่นคันอยู่ไสอีกบาดนี่ฮะ
บ่ได้สาวนวลข้อยว่าข้อยสังเกตเบิ่งน้องเนาะตามที่ข้อยสังเกตเด้อ
เออ
ข้อยว่าน้องเป็นแต่เวลาอยู่ในคลิป
<laughs>
อ้าวก็ข้อยสิว่าในคลิปเนาะเวลาเรายืนคุยกันปกติน้องก็แบบบ่มีแบบกล้องมีหยังน้องก็ปกติแหละจะสังเกตเด้อ
มีว่าตื่นเต้นแบบคือคือไอ้อาจเราเว้าเราหั่นบ่แบบว่าเข้ากล้องนี่มีคนถามคนหยังแล้วมันสิสั่นเช่นล่ะบ่ะ
อืม
เออเวลาแบบบ่มีไผมาสนเฮาแหละบ่เว้าบ่คุยนำเฮานี่นั่นแหละสิอยู่นิ่งล่ะเว้าข้อยย้านแบบนั้นข้อยว่า <laughs> เห็นบ่ใบเตย
บ่ไหวแล้วมึนขา
นะ <laughs> โอ้ย
หั้นน่ะ พี่น้องเอ้ยเงินเดือนให้เบิดแล้วบ่เงินเดือนให้
ยัง
ยังเท่าใด
ยังบ่ได้ไปไสเดะมื้อนี้ อยู่แต่ในเรือนกับไปเรือนหมู่หั้น
อืม เออดีแล้วค่ะอดถามถามอ้ายมาเด้อได้อยู่บ่
อดบ่ได้แล้ววันนี้สิบปลายมื้อยังจักมื้อใบเตยนับดูนี่วันที่สิบสามได้เนาะแม่นน่ะว่ะ
สิบสามบ่มื้อ
อืมสิบสามสิบสี่มื้อวันจันทร์โอ้ยังสิบปลายมื้อพู้นเนาะ
อืม อ๋อ เหือแตกเหือแตนบ้านเมืองเอ้ยพู้
ร้อน
มาฮ้อนเนาะบ่ให้เราเสร็จนี่ได้เหือเต็มหน้าเต็มตา
กดดันเจ้าของนะนี่เบิ่งครั้งแรกนี่กดดันเจ้าของนี่
อ้าวกดดันหยังแม่ก็ติดต่อกันได้เดะเพิ่นอ้ายก็ได้คุยกันสม่ำเสมออยู่กดดันหยังแหละบัดนี้ฮะ
ยังคิดเอออยากถามจ้าแบบช่วงนี้มีแนวคิดอยู่บ่ล่ะคิดแบบ
บ่ได้คิดหยังดอก เราคิดในเรื่องมดลูกเรานี่แหละ
เรื่องบ่รู้
<laughs> แหม เราเว้าให้ตกใจตัวคืนนี้หะ
เอ
เราก็ย้าน
อ
เออ
เป็นแบบนั้นแหละ
คิดเรื่องมดลูกร่างกายตัวเองย้านมันบ่สมบูรณ์แบบ
ยังได้ผ่าตัดบ่
<laughs> เราก็บ่อยากผ่า
อืมพอดีให้เพิ่นแปลงเพศให้เลย
เราย้าน อือ
อืม
ผ่าตัดพอมีบ่ลูกก็แปลงเพศก็เลยเอาแล้ว
เอาหยังมาใส่บัดนี้ฮะ <laughs>
อืม
ยากเด้เนาะผู้หญิงแปลงเพศเป็นชายนี่ผู้ชายแปลงเพศเป็นหญิงนี่อาจสิง่ายอยู่
สิเอาไปทำงานกับพี่น้องเอ้ยอายุยังบ่ถึงกฎเกณฑ์เนาะยังบ่มีความรับผิดชอบหยังอายุหาก็สิบสี่ปีคืออยู่ในนี้ก็จักสิจั่งใดพี่น้องเนาะก็เบิ่งไปนำกัน
อืมเฮ็ดหยังก็ต้องมีเงินมีคำคือเว้าแหละเนาะเฮ็ด
แม่นสิซื้อสิจ่ายจับจ่ายว่าสิเฮ็ดหยังก็จักน้องเพิ่นสิหากินหยังแบบใดพี่น้องคือหาอยู่บ้านเราก็คือจั่งทุกคนรู้หั้นแหละอ่า
อืม ต้องเงินอย่างเดียว
ไปเป็นลูกจ้างลูกวานเพิ่นก็ส่วนหลายมันก็หางานยากเนาะอยู่แถวบ้านเราคือไปไกลอีหลีก็บ่มีรถรับส่งพี่น้องเอ้ยก็คือสิไปเฮ็ดโรงจักรโรงงานก็ยากยากเนาะเพราะว่าอายุแค่สิบสี่ปีไปขายเครื่องขายของก็ยากนำรถนำรางสิไปดำนาก็ไกลหลายก็บ่ได้ข้อยบ่มีรถขี่
อืมอีกอย่างน้องก็เป็นคนแบบนี้ก็บ่รักบ่แลมแน่ก็ยาก
โดย
เราบ่ได้ถามบ่ได้ค่อยได้หาเด้
อืม
ยากคือกัน
เอา
บ่
อืม เอาจั่งใดก็มีแต่ว่าคือเก่าคือเดิมเนาะคลิปนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมาชมมาถามข่าวน้องใบเตยเฮาคือเก่าคือเดิมเนาะว่าเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดเหมือนเดิมพี่น้องเนาะยังบ่ได้กินฮอดข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงนี่ก็ยังบ่ได้กินซ้ำไปจ้าเพิ่นแล้วเลยนะเบิ่งนี่ <laughs> อ่ามีแต่ว่าฝนตกแล้วพี่น้องเนาะฝนไล่ได้ทางสาวมุกดาก็สิได้กลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะมีแต่มื้อหน้าฟ้าใหม่สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่อีหล่ะสบายด
อือสบายดี
ี
ได้
อ่าโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะก็
ไปเรื่อยๆพี่น้องเลย สบายดี
ขอบใจ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี